สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ช่องหลังบ้านทนายลุงพลสวัสดี เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนทุกท่านสวัสดี เอฟ ซี ทั่วโลกเลยนะคะวันนี้ เราก็เตรียมบ้านเหมือนเดิมนะคะทำความสะอาดบ้านเช่นเคยนะคะวันนี้ว่างๆน้องแพม ช่วยกันเคลียร์บ้านนะคะเพราะว่าพรุ่งนี้แล้วก็วันมะรืนจะมีการประชุมทีมทนายนะคะแล้วก็จะมีแขกมาเยือนเรา เขาเรียกอะไรเป็นกลุ่มไหมคะหลายๆคนนะคะ <laughs> ก็จะมีมาเยือนเรานะคะมาประชุมคดีนะคะ ก็ ส่วนเราทีมงานหลังบ้านก็ต้องจัดเตรียมนะคะจัดเตรียมพื้นที่จัดเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างให้พร้อมนะคะหลังจากที่เรา ห่างหายกันไปหลายๆวันนะคะเราก็กลับมาแล้วไม่ได้ไปไหนนะคะพรุ่งนี้ก็มีงานต่อเช่นเคยนะคะวันนี้ก็เลยต้องรีบเคลียร์ ภายในภายนอกให้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่า ประประชุมวันมะรืน พรุ่งนี้วันเสาร์ประชุมวันอาทิตย์กับวันจันทร์นะคะจะมีมีงานวันอาทิตย์กับวันจันทร์วันนี้เราก็ เคลียร์พื้นที่เพราะว่าพรุ่งนี้หลังบ้านไม่อยู่ ไม่อยู่บ้านนะคะน้องแพน้องน้องแพมก็เฝ้าบ้านไปเช่นเคยนะคะจะแอบไปเที่ยวอีกแล้วส่วนจะไปเที่ยวที่ไหน พรุ่งนี้รอติดตามนะคะ เอฟ ซี ว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนพรุ่งนี้ ไม่ได้ไปเที่ยวทุกคนอย่าเข้าใจผิดเราไปทำงานค่ะเราไปทำงาน นะคะไปทำงานต่าง พื้นที่นะคะคือลงพื้นที่ งานบางอย่างเราก็แยกกันไปบางอย่างเราก็ไปเป็นกลุ่มเป็นหมู่เป็นคณะนะคะเว้นแต่ว่างานไหนที่เราจะไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ทีมงานหลังบ้านเราก็ไม่มีอะไรมากนอกจากทำงานบ้านกวาดบ้านถูบ้านแล้วก็ กินนะคะ <laughs> ก็วันนี้วันนี้เย็นๆสบายนะคะมารดน้ำสวนมากวาดหน้าบ้านนะคะเนี่ย รดน้ำสวน
จ้า
ตากล้องซูมไปที่สวนหินเราบ้างสวยงามมากเลยค่ะสวนหินเรา
ขี้เกียจขับรถออกไปอีก เอฟ ซี เอฟ ซี เอฟ ซี
ทำงานไปด้วยเราออกกำลังกายไปด้วยนะคะทุกคนการที่ทำงานบ้านของเราคือการออกกำลังกายเพราะว่าเราไม่มีเวลาที่จะไปออกกำลังกายนะคะลู่วิ่ง เรามีไว้เดินผ่านเดินมองนะคะน้องแพมก็เอาผ้าไปเอาเขาเรียกอะไรไม่ไม่ใช่ผ้านะคะที่ตากผ้าเราอีกที่หนึ่งเอา ของไปวางเกะกะอยู่บนลู่วิ่งนะคะเราเดินผ่านไปผ่านมาแต่ว่าเราทำงานบ้านเราได้งานเราได้ออกกำลังกายนะคะเราจะได้มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะสู้กับงานกันต่อไปนะคะ ก็ ทำไปด้วยออกกำลังกายไปด้วย อย่าให้เสีย เวลาทิ้งนะคะ สวนหย่อมเราสวยมากค่ะ เนี่ยนะคะมาดูผลงานของตัวเราเองนะคะสสวยสวยไหมคะรดน้ำใหม่ๆกับ รดน้ำใหม่ๆอากาศเย็นๆเดินออกกำลังกายกันค่ะ เอฟ ซี เดินออกกำลังกายกันแกว่งแขนไปบ้างกวาดใบไม้ก็เรียบไปหมดแล้วนะคะจากตรงนี้ถึงหน้าบ้านนู่นนะคะเหลือแต่หน้าหมู่บ้านจะไปอยู่ค่ะ จะพาน้องแพมไปกวาดใช้งานเขาให้หนักๆเขาจะได้แบบว่า หุ่นเพรียวลม ต้องทำงานค่ะเดี๋ยวจะพาไปกวาดหน้าป้อมยามนู่นเห็นไหมหนุ่นนู่นนู่นไม่มีอะไรทำดีกว่านั่งเล่นนอนเล่น เรามาทำเขาเรียกอะไรนะเอ่อสาธารณประโยชน์ปะ มาทำมาทำ ทำงานให้เกิดประโยชน์ นะคะ มาทำ
ค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ค่ะ วันนี้ไม่มีคอนเทนต์อะไรแล้วก็ไม่มีอะไร วันนี้จะมาทำสาธิตการทำงานบ้านให้ดูนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา วันนี้เราจะมาแบบว่า หนึ่งวันของแพมทำอะไรนะคะ นอกจากงานบ้านแล้วนะคะ ก็จะมีแพ็คของส่งของถอนผมหงอกให้พี่หนิงนะคะ วันนี้ลูกพี่นี้ไปอีกแล้วค่ะ นี่ไปเที่ยว หล่อแพมแต่งตัวอย่างดีมันสิไปไปผู้เดียวนี้ไปเที่ยวเฮ้ยบ่ไหวบ่ไหวอ่าหมู่บ้านนี่มีออเดอร์เข้ามา อ่าขอบคุณอ่า ออเดอร์จากต่างประเทศนะคะ ที่สั่งเข้ามาออเดอร์สั่งชาชงนะคะ หนึ่งรัง สบู่ สามสิบก้อน ขอบคุณนะคะสำหรับออเดอร์ แล้วก็ออเดอร์ในไทยนะคะ ขอบคุณนะคะที่แบบว่า สนใจในผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ หรือใครที่อยากสอบถาม หรือที่เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมสอบถามนะคะ อยากทราบรายละเอียดหรืออะไรนะคะ ก็ทักแอดมินได้นะคะ เช่นเดิมค่ะไลน์เรา เจ็ด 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 แปด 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 เจเล็กสองตัวนะคะ สอบถามเข้ามาได้หรือจะสั่ง ก็ได้นะคะ หรือใครที่เคยสั่งไปแล้วกินเห็นผลนะคะ อ่า บอกต่อ โปรโมทซอยนะคะ <laughs> นี่นะคะมาดูการทำงานของเราเลยค่ะ ห้ามลืมบอกค่ะ ตอนนี้ก็ยังเป็นโปรเก่าอยู่นะคะ โปรสุดคุ้มของเรา ชาชงสามกล่องเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็สบู่ของเรานะคะ ใช้ได้ทั้งหน้า ทั้งตัวนะคะ ที่ใส่ยังก็แล้วแต่นะคะ ใส่ได้เบิร์ดนะคะอ่าของเราเป็นสมุนไพรแท้นะคะ ไม่มี เอ่ออะไรล่ะ ของเรา เป็น สบู่สมุนไพรนะคะกลิ่นหอมอ่อนโยน เหมือนเดิมค่ะสิบกล่องเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทเท่ากันนะคะ แถมฟรีหนึ่งก้อนนะคะ ย้ำส่งฟรีเช่นเดียวกันค่ะ
ก็ นะท้ายนี้คลิปนี้นะคะก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่สนับสนุนผลิตภัณฑ์อาหารเสริมของเรานะคะผลิตภัณฑ์ของ เอส เค เนาะขอบคุณ มากๆเลยนะคะก็ใครที่สนใจก็สามารถโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง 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 ห้า สาม เก้า เจ็ด เก้า หรือแอดไลน์มาที่ ไอ ดี ไลน์ ก็ โทรสอบถามเข้ามาหรือ add ไลน์มาที่ ไอ ดี ไลน์ เจ็ด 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 แปด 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 J เลขสองตัวนะคะ เอฟ ซี ก็โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยได้สรรพคุณของเรานะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ เราขอลาไปก่อนเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย